วันนี้เป็นวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ได้มาปฏิบัติ สมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานที่ป่า ซึ่งตามตำนานบอกว่าที่นี้เป็นวัดเก่าแก่ ที่อยู่ในจังหวัดน่าน อยู่ที่อำเภอสาหรืออำเภอเวียงสา ได้มาปฏิบัติสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน กับพระอาจารย์ศักดิ์ ตอนนี้ท่านก็ได้นั่งบริกรรม หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ โดยมีการเพ่งเปลวเทียนที่อยู่ด้านหน้า เป็นการปฏิบัติให้อยู่กับธรรมชาติอันสงบ ในที่นี้ก็จะมีเสียงนก เสียงสรรพสัตว์เล็กน้อยทั้งหลาย เป็นสถานที่ความวิเวกเกิดความวิเวกแก่จิต ท่านก็ได้มาปฏิบัติอยู่ที่นี่ ขอให้ท่านได้ปฏิบัติเห็นธรรม จงมีแต่ความสุขความเจริญ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการเทอญ ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ได้รับติดตามชมรายการบันทึกธรรมในวันนี้ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ